ไปปั่นดูก่อน ซ่อมเสร็จแล้วครับผมจักรยานเอาลองปั่นดู ปั่นไป ได้แล้ว เอาดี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  ถามย่าซิว่าเอาสวยขนาดไหน
ย่า
สั้นๆ
ย่า ย่า
อ่า
เจ้าสวนทำความสะอาดไหนอ่ะ
อ่า
จะเอาจากสวนอันไหนย่า
อืมให้สวยๆอ
เอาสวยๆปะ <laughs>
เอาสวยๆวะเอา
ืม
หวีให้สวยนะเพราะอะไรติดสวยๆสวัสดีครับผม วันนี้ก็ ว่างงานนะครับ ก็เลยมาซ่อมจักรยานให้น้องเนเกฟนะครับ จักรยานลูกปืนแตก เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่ จักรยานนี้แบบ แรงเกินนะครับผมปั่นทั้งวัน ปั่นจนลูกปืนแตกเลย ต้องซ่อมให้ใหม่นะครับนี่
อ๋อน้องน้องน้องยังไม่มีที่จอดจักรยานมาขี่ได้
ซ่อมให้ก่อน
ลูกปืนมันแตกตรงไหนอ่ะ
แตกนี่แหละ ซ่อมไม่ยากนะครับผม น้องก็ได้ขี่เล่น
อ๋อแต่จักรยานพี่โอ๊คทำยากจังเลยเหรอ
ซ่อมไม่ยากหรอกจักรยาน
จักรยานพี่โอ๊คทำยากจังเลยเหรอ
ไม่ยาก ซ่อมเป็นก็ซ่อมไม่ยากซ่อมง่าย
อีก
อันนี้ถอดยังไง
แล้วโอ้ย
เกียบมาช่วยซ่อมรถด้วยบอกมานี่แล้ว
นี่
เกียบอยากขี่จักรยานด้วย อยากให้ซ่อมเสร็จไวๆ
ไหน
น้องตะเกียบอยากขี่จักรยานด้วย
ดังๆจะเสียปั่นขามันไม่ใหญ่ แต่ขาเจ็บใหญ่
ขาเก็บใหญ่
ใช่
เดี๋ยวจะระบีให้ใหม่ก่อน รถจะได้ลื่นขึ้น
ทำมาแล้วป่ะครับโจ
ยังไม่ได้หรอก
ทำมาแล้วพอ ทำมาแล้ว
นะจะไม่ได้หรอก เพราะโซ่มันหย่อนเดี๋ยวมันโซ่หลุด ไปได้แล้วจักรยานเดี๋ยวหยอดน้ำมันให้ ปั่นไปก่อน
ไหล
ปั่นให้ลื่นจะได้ขี่ง่าย โอ้ตรงนี้ก็ลื่นเลยเดี๋ยว ตรงคอเหลือตรงคอหน่อยนึงอันนี้ล้อได้แล้ว
ไหล
คอเอาจับไว้ โอ้ไม่แน่น
ขอ
นะ พอได้แล้วเดี๋ยว
ปันดูเลยนะ
ให้ถ่าย ซ่อมเสร็จแล้วครับผมจักรยานเอาลองปั่นดูปั่นไป ได้แล้ว ให้วัดตรงนี้หน่อย เย็นแล้วครับผมให้อาหารไก่ ไก่เยอะเลย ย่าก็ให้อาหารไก่นะครับ เอาข้าวเปลือกให้ กันตรงนี้เลย โอเคช่วยให้เร็ว โอ้ทิ้งแล้วเลยว่าจักรยาน จอดไว้ตรงรองเท้า
มีมันเถอะเพื่อ มันคือคุณกันมันเลยคือคุณคือ
จ้า
อันนี้ไก่ย่านะครับย่าบอกว่าไม่ค่อยได้จับมากินนะครับ
มันคือกินแล้ว
เลี้ยงไว้ก็อย่างนี้แหละขยายเรื่อยๆ
มันคือคุณคือ
นี่ ปกติเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าจะมีกากับเหยี่ยวนะครับมาจับไปกิน กากับเหยี่ยวเยอะครับถ้าไม่โดนกากับเหยี่ยวจับไปนี่เยอะกว่านี้เลย เอาเก็บให้ดีๆลูก นี่นะครับ อยู่บ้าน บ้านนอกนะครับอยู่ง่ายๆเลี้ยงไก่ปลูกผัก หมดยัง
ไม่หมด
ยังไม่หมดเอาให้หมด
แต่เนี่ย
ตัวไหนจับง่ายบ้างนี่
แต่ก็จะไปไข่
แม่ไข่วะแม่ไข่เยอะหลายตัว
นี่แหละ
หลายแม่
มัน ก็ตั้งใจอย่างมองอีเมียนี่แม่สาวนี่
โอ้จับไม่ได้หรอก
แม่สาว ก็
พอไม่ต้องจับแล้วไก่ตกใจหมด
แล้วก็ทำแล้วมันกินก่อน
มันเล็กแต่ไม่ได้เลย
ก็จับไม่ได้แล้วไก่ตกใจหมดเห็นไหม ส่วนไก่
แกะอันมอง
เนื้อสองตัวนี้นะครับเป็นไก่พันธุ์นะครับไม่ใช่ไก่บ้าน
ไม่สั่นนะ
ในเกฟไปซื้อมาเลี้ยงนะครับ
ใจ
เดี๋ยวมันปั่นอยู่ตรงนี้แหละ
ปั่นตก อ๋อค่ะปั่นได้ที่ห้ามไม่ใจ
เดี๋ยวดูไก่กัน
ตกใจ
อืม
ระวังระวัง ไก่กำลังกินเปลือกเลย
ไก่ไก่เป็นไข่
เลี้ยงไก่ให้กินข้าวเปลือกนี่ไก่จะอ้วนนะครับสมบูรณ์ เอาพี่ผมให้ย่าหน่อย ครับผม อากาศก็ร้อนนะครับเข้าสู่หน้าร้อนแล้วที่นี่ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยร้อนมากเลยนะครับผม อีสานใต้นะครับผม จังหวัดสุรินทร์ ช่วงฤดูหนาวก็หนาวมากเลยนะครับผม ตอนนี้ฤดูหนาวก็หมดแล้ว เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะครับ อากาศก็แห้งไปหมดเลยนะครับผม พื้นที่บางส่วนก็จะเริ่มเหลืองแล้วเพราะว่า ฝนไม่ตกนะครับ หลายเดือนเลย กว่าจะถึงพฤษภานะครับกว่าฝนจะมา ก็จะแห้งแล้งเพราะว่า ฤดูร้อนที่นี่ยาวนานครับผม วันนี้ก็ย่าก็ อยากให้ตัดผมให้ใหม่นะครับย่าบอกว่าอากาศร้อนให้ตัดผมให้สั้นๆหน่อย ทุกครั้งที่ผมกลับบ้านมาผมก็จะตัดผมให้ตลอดนะครับ เด็กๆพ่ออะไรเงี้ย แม่อย่างเงี้ยครับผมก็ตัดให้นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมาตัดให้เอานะเก๊มีผมให้ย่าเลยแล้ว เก๊บอกเก๊จะตัดให้ย่าเองนะครับ ตัดให้สั้นๆนะครับผม นี่แหละ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับ
มันจัดจัง
ย่าบอกให้ตัดสั้นๆนะครับเพราะว่า ผมยาว ดูร้อนนะตัดสั้นๆหน่อยจะได้ดูโล่ง ดีมา ในเคปก็ช่วยตัดผมย่าด้วยนะครับ ตัดให้สั้นก่อน ตัดตามที่เราชำนาญนี่นะครับ ไม่ได้ตัดให้สวยแต่ว่าตัดให้ดูเรียบร้อยให้ดูแบบสบายหัวนะครับ ขอสั้นหน่อยนะแม่นะ สั้นหน่อยยาวมากก็ร้อน เอ๊ะเล่นผมลูกคัน
เป็นผมหาย
ฮะ
ผมหาย
ผมไม่ยากไม่เล่นเดี๋ยวคันเดี๋ยวพ่อจะตัดเอง
เออ
ครับ
เอาแต่แพ้ให้ย่าเลยนะ
จะตัดให้ยากตัดให้ ดูโล่ง
ต้องเอาย่าเอาแต่แพ้ให้ย่าเลยนะ
นี่ ง่ายๆ เอาหวีผมหน่อยเร็ว ได้ดูโล่งเลย หวีให้เสมอแล้วเดี๋ยวพ่อจะตัดให้ ไม่ได้เน้นสวยนะครับผม เน้นที่ว่า เรียบร้อย หวีดีๆ ถามญาติที่ว่าเอาสวยขนาดไหน
ย่า
สั้นๆ
ย่า ย่า
อ่า
ย่าสวนทำความสะอาดไหน
อ่า
อ่ะ จะเอาตัดสวนอันไหนย่า
อืมให้สวยๆอ
เอาสวยๆปะ
เอาสวยๆเปล่า
ืม
หวีให้สวยนะเพราะอะไรตัดสวย
เอาตัดสวยๆย่าหน่อย
สวยๆอะไร
อืม
เพราะตัดให้ยาสวยแหละ
ย่า
อืม
ย่าส่งไหล
เอาทรงอย่างแบด
ยังแม่นะ
ตรงนี้ไม่ได้ตัด
ย่าตัดทรงอย่างแบดได้ไหม เอามาเพาะหวีเองมา เพาะหวีเอง ช่างเก็บโอ้ยหวีโดนตาย่าเว้ยหวีดีๆหน่อย เอามาเดี๋ยวเพาะหวีบ้าง เพาะจะหวีบ้าง
จ้า
อืม
หา
ครับ
อันนี้ย่าที่ชุดเสียอะไร
ฮะ
อันนี้ย่าที่ชุดเสียอะไร
ได้แล้ว แล้วเก็บดูที่พ่อตัดเป็นไงเสมอไหม เสมอไหม พ่อตัดเสมอไหม
เขาจะไม่เสมอ
ไหนไม่เสมอตรงไหนดูสิ
ตรงนี้มันไม่เสมอ
ตรงไหนล่ะ
ตรงนั้นนะมันไม่เสมอ เพราะเดี๋ยวเราจะตัดเองก็ได้ เดี๋ยวเราจะตัดเองก็ได้
เดี๋ยวตัดเองโอ้ยเดี๋ยวผมยากก็ตัดไม่สวยถ้าเก็บตัดนี่
พี่เจ๊เนี่ยตัดถูก
เดี๋ยวพ่อจะให้ตัดเนาะ พ่อจะให้ตัดเอาเดี๋ยวพ่อจับให้ตรงนี้นะเก็บตัดตรงนี้เดี๋ยว เก็บ ตัดตรงนี้เดี๋ยวพ่อจับให้นะ เดี๋ยวไปช่วยตัดผมย่านะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอานี่ตัดตรงนี้นิดนึงนี่ตรงนี้ ตรงนี้นี่ข้างบนนี้ ตัดนิดนึงให้เสมอ ระวังมือนะลูก เก็บตัดได้ด้วย อีกนิดนึงเสมอแล้ว ไหนดูสิถือหวีไปก่อน
ไม่ได้ฉันเสมอแล้ว
เสมอแล้วแหละพ่อจับให้เนาะเดี๋ยวพ่อหวีให้ก่อนถือไว้ พ่อทำให้ดู เวลาพ่อไม่อยู่อย่าไปตัดผมย่าเล่นนะเข้าใจไหม เดี๋ยวยานอนหลับเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดู เก็บตัดตรงนี้เดี๋ยวพ่อดึงให้เดี๋ยวไม่เสมอตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพ่อตัดให้เนาะ นี่นิดนึงเอาตัดเลยเสมอตรงนี้เอาตัดไป อีกนิดนึง เก่งเลย หลังจากตัดเสร็จแล้ว ก็จะสั้นหน่อยนะครับผม เน้นให้สบายหัวนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย ผมสั้นหน่อยๆก็จะดีมากนะครับ เอ๊ะมาดูสิ จับกระจกให้ย่าหน่อย ถามดูย่าสวยไหม
ย่า ย่า
อ่า
พ่อสวยไหมอ่ะ
อืมสวย
สวยบ่
อืม
ไหนเก็บดูทางไหนยาวทางไหนสั้นพอได้แต่งดูสิเสมอไหม ตรงไหน
ตรงนี้สั่น
ตรงนี้สั้น พอได้แต่งให้เสมอเสมอ เอาหวีผมไปย่าหน่อย
พ่อครับแต่ง
เอาย่าถือกระจก เก็บหวีให้ นี่ครับเก็บหวีผมให้ย่า หวีดีๆลูก นี่ครับผม ในเก็บก็หวีผมให้ย่าหวีเสมอ หวีเสมอ ครับ ตัดได้สุดฝีมือก็ประมาณนี้แหละครับผม ส่งง่ายๆ อยู่กับบ้านๆนะครับผม ตัดผมให้ย่าก็เสร็จแล้วนะครับผมแค่นี้แหละ ตอนนี้ย่าก็อายุ76แล้วนะครับผม อายุท่านก็76แล้ว ผมกลับบ้านมาผมยาวทีไรผมก็ตัดให้นะครับตัดให้ดูสบายหัวนะครับให้โล่งๆ อยู่กับบ้านง่ายๆอย่างนี้นะครับอยู่กับลูกกับหลาน ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวย่าจะไปอาบน้ำ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ